สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Valor Pass ซีซั่นที่ 53 นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็สามารถซื้อได้ในราคา 299 นะคะสำหรับใครที่ซื้อในราคา 299 นะคะ ก็จะได้เหมือนกันหมดเลยนะ แค่จะสตาร์ทเลเวลที่ 1 นะทุกคน แต่จะมีอยู่ 3 skin จะมี Phoenix Roxy นะคะ แล้วก็บอดัม3 skin นะคะ เราได้ทำการรีวิวลงไปในช่องแล้วนะคะ แต่เราซื้อเป็นล่วงหน้า 549 ไง ถ้าใครที่ซื้อล่วงหน้าเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยเนาะ ก็จะได้เป็นพวกกรอบวิบวับเลย แล้วก็จะได้เป็นแบบ ค่าพลังแบบว่าค่าแต้มเพิ่มมา 30 เลเวลอะไรประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษมากสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะคะ <laughs> ก็คือมีบัตรส่วนลด skin ใหม่ตัวรูอี้นะคะทุกคนลด
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ไป 400 ปองสำหรับคนที่เติม Valor Pass นะ แต่ว่าก็เติมก็คุ้มอยู่แล้วแหละ อ่ะไปเดี๋ยวเรามารับทั้งหมดกันนะคะ นี่ก็จริงๆก็รับไปแล้วแหละรอบหนึ่งนะ แต่ก็รับอีกชิ้นส่วน skin Phoenix สีแดงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดที่เราได้นะคะ มีเอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์วาทอ golden บง golden box อ่ะ มียังหมดยัง แล้วตรงนี้นะคะ มีเหรียญในตำนานคือถ้า RoV ดูหรือใคร GM ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้เปลี่ยนของรางวัลให้แลกบ้าง กล่อง limited หมดยัง กระเด้งพลังค่าพลังงานมา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับของรางวัลที่เราเติมล่วงหน้าตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล 37 นะคะ ก็มาทำภารกิจตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามันจะมี 60 เลเวลใช่ป่ะทุกคน แล้วถ้าใครแบบปลดล็อกทั้ง 60 เลเวลนะคะ มันก็จะให้สุ่มตรงนี้ต่อนะคะ ทุกคนก็จะมี skin ให้เลือกเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสิทธิพิเศษในการแบบเติมต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตรงนี้มีอะไรให้รับบ้าง อีโมจิ เซอร์ไพรส์อะโอเมนเซอร์ไพรส์ กดเปิดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับใครที่แบบซื้อต่อเนื่องแบบ ซีซั่นที่ 52 กับ 53 นะคะ ก็จะได้ค่าพลังงานเพิ่มไปอีกนะ แล้วตรงนี้นะคะ <laughs> มีให้แลกเป็นเหรียญตำนาน Valor Pass นะคะ ตอนนี้มีอยู่ 50 เหรียญนะคะ อยากแลก skin ใจจะขาดแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็เลเวลที่เท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้เราเลเวลที่ 38 นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แต่ละเลเวลจะได้อะไรกันบ้างนะ ไปแบบเร็วๆนะคะ เลเวลที่ 1 เลยนะคะ จะได้เป็นรูอี้นะคะ ส่วนลดนะ เลเวล2จะได้เป็นบอดัมนะคะ เลเวล5จะเป็น ชิ้นส่วนฟินิกนะคะ ไม่ใช่ชิ้นส่วนนี้แบบ skin ฟินิกแบบเช่านะคะ แบบเช่า 1 วันเนาะ แล้วก็เลเวล10นะคะ จะเป็นเอฟเฟกต์ warp ทาวอนอ่ะ มาดูคนเลเวล20นะคะ จะเป็น skin ฟินิกทาวอนนะคะ แล้วก็25จะเป็น ชิ้นส่วน skin ฟินิกสีแดงนะ แล้วก็30นะคะ ก็เลือกรับฮีโร่1ตัวเนาะ หรือว่า skin แล้วแต่นะ แล้วก็35นะคะ จะเป็น ชิ้นส่วน ไม่ใช่ชิ้นส่วนนี้แบบบัตรทดลองลูอี้นะคะ ทุกคนก็คือ 1 วันนั่นเองอ่ะ36จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งถาวรนะ แล้วก็39นะคะ จะเป็นท่าเต้นฟินิกนะ แล้วก็40เลือกรับฮีโร่1ตัวนะคะ ใครที่มีแล้วแลกเป็นเหรียญในตำนานได้นะคะ แล้วก็45เป็นอิโมจิร็อกซี่อะไรนะ49ก็ท่าเต้นนะ แล้วก็50นะคะ เลือกรับ1ตัว อุ๊ย50 skin สวยแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเราเลือกนะ50นะคะ เราอาจจะเลือกตัว โอเมนไม่ก็วูคองอะแต่คิดว่าน่าจะมีละมั้ง ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว แล้วก็55นะคะ จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารถาวร แล้วก็59นะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์วิวับของ Roxy น่ารักมาก แล้วก็60นะคะ จะเป็น skin Roxy ถาวรเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากนะคะ มาทำภารกิจตรงนี้ได้นะคะ ก็คือแบบ อันเนี้ยทุกคน ภารกิจจะมีอยู่ทั้งหมด4สัปดาห์นะคะ ปกติจะมี9สัปดาห์ก็ มาทำภารกิจอันนี้ก็คือมันให้สุ่ม2ครั้งเนาะ เดี๋ยวเราสุ่ม2ครั้งนะคะนี่ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรากดกลับออกมา กดกลับออกมาปุ๊บ แล้วเราก็มารับตรงนี้นะคะ ตอนนี้เลเวล40แล้วนะทุกคน ก็มาอ่านทำภารกิจนะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเข้าเล่นสังหารอะไรประมาณนี้แหละ ออน login ออนไลน์ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ อ่ะ อันนี้มีหมดแล้ว แต่มันก็จะมีของรางวัลสายฟรีด้วยนะ แต่เราคิดว่าเติม299ก็คุ้มนะ ถ้าแบบคนขยันเล่นนะทุกคน แล้วก็แบบได้ skin สวยด้วย ได้ฮีโร่ด้วย คือคุ้มจริงๆนะสำหรับ Valor Pass RoV นะคะ ก็มาเติมกันเยอะๆนะคะ เติมที่ร้านขั้นเทพเติมเกม <laughs> บริการเติมเกมทุกระดับประทับใจ ไหนขอดูเอฟเฟกต์วิ่งหน่อย เฮ้ย สวยนะ แต่ดูแป๊บเดียว สวยนะ แต่ดูแป๊บเดียวนะคะ ไปแบบเร็วๆ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะคะ มาใช้ หุย เอฟเฟกต์ warp ก็สวยทำดีอยู่นะ เอฟเฟกต์ warp อะไรเงี้ย สวยทุกอันเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบ บัตรทดลองแล้วน่าจะได้หมดแล้วแหละ ขอแลกเปลี่ยนเป็นเพชรละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ เพราะว่าเหนื่อยด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ